ดีจริงหรือกระแส Plant-based diet สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันหมอลีนาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพที่จะมาชวนทุกคนคุยเรื่องง่ายๆใกล้ตัวเพื่อดูแลสุขภาพในทุกๆวันค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคำถามที่หลายคนสงสัยและกำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลนั่นก็คือ Plant-based diet หรือการทานอาหารที่เน้นพืชผักเป็นหลักจริงๆ แล้วมันดีต่อสุขภาพจริง หรือเป็นเพียงกระแสแฟชั่นกันแน่นะคะ ก่อนอื่นหมออยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันค่ะ Plant-based diet ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นมังสวิรัติ 100%หรือไม่แตะเนื้อสัตว์เลย แต่หมายถึงการเลือกทานอาหารที่เน้นพืชเป็นหลัก เช่นผักผลไม้ธัญพืช ไม่ขัดสีถั่วและเมล็ดพืชต่างๆ ส่วนเนื้อสัตว์อาจจะทานน้อยลงหรือเลือกทานเป็นบางครั้งก็ได้ค่ะ ประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดคือ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ เพราะอาหารที่เน้นพืชจะมีใยอาหารสูงไขมันอิ่มตัวน้อย และเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ มีงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าคนที่ทานพืชเป็นหลักมีโอกาสเป็นโรคหัวใจเบาหวาน หรือมะเร็งบางชนิดน้อยกว่าคนที่ทานเนื้อสัตว์เยอะๆอย่างเห็นได้ชัด อีกข้อดีคือช่วยเรื่องน้ำหนักค่ะ อาหารจากพืชส่วนใหญ่แคลอรี่ต่ำและมีใยอาหารเยอะทำให้เราอิ่มนานขึ้นกินแล้วไม่หิวบ่อย เพราะฉะนั้นหลายคนที่ปรับมาทาน Plant-based diet ก็จะสามารถควบคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องอดอาหารหรือกดดันตัวเองจนเกินไป นอกจากเรื่องสุขภาพแล้ว Plant-based diet ยังดีต่อโลกของเราด้วยนะคะ การลดการบริโภคเนื้อสัตว์ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดการใช้พลังงานและน้ำจำนวนมาก เรียกได้ว่าดูแลสุขภาพตัวเองและช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีนะคะ หากเราทานพืชเพียงอย่างเดียวโดยไม่วางแผนที่ดีอาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารบางอย่างได้ เช่นวิตามิน B12 ธาตุเหล็กแคลเซียมและโอเมก้า 3 ซึ่งพบได้มากในเนื้อสัตว์ปลาและไข่ ดังนั้นถ้าใครอยากทาน plant-based 100% ก็ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการรวมถึงอาจต้องมีการเสริมวิตามินบางชนิดเพิ่มเติมค่ะ อีกเรื่องที่อยากเตือนคือ อาหาร plant-based ที่ผ่านการแปรรูป เช่นเบอร์เกอร์ถั่วไส้กรอกจากถั่วเหลืองบางยี่ห้อมีโซเดียมหรือไขมันสูงเกินไป ซึ่งจริงๆ แล้วก็อาจไม่ต่างจากอาหารฟาสต์ฟู้ดเลย เพราะฉะนั้นเวลาเลือกทานต้องดูฉลากโภชนาการให้ดีค่ะ อย่าหลงคิดว่า plant-based จะหมายถึงสุขภาพดีเสมอไป หมออยากแนะนำว่าการทานแบบ flexitarian หรือกึ่งพืชกึ่งเนื้อ เป็นอีกทางเลือกที่เหมาะสมมากค่ะ คือเน้นผักเป็นหลักแต่ก็ยังทานปลาไข่หรือเนื้อสัตว์บ้าง เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองแบบหักดิบ 100%เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือความสมดุล สรุปนะคะ Plant-based diet ไม่ได้เป็นเพียงกระแสแฟชั่น แต่เป็นแนวทางการกินที่มีประโยชน์จริงทั้งต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเพียง แต่เราต้องเลือกทานอย่างถูกต้องและไม่ละเลยสารอาหารสำคัญ เพราะฉะนั้นเริ่มจากง่ายๆเลยค่ะ เพิ่มผักและผลไม้ในทุกมื้อ ลดอาหารแปรรูปลง เท่านี้ก็ถือว่าเราได้เริ่มต้นก้าวแรกของการมีสุขภาพดีแล้วจำไว้นะคะสุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ และหมอจะคอยอยู่เป็นเพื่อนทุกคนบนเส้นทางสุขภาพนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
Take a step, it's easy to do. Veggies, fruits, they're good for you. Color on the plate, feel the cheer. Stronger every day, health starts here. Health starts here, let's sing it loud. Plant-based power makes us proud. One more bite, the choice is clear. Healthy living, health starts here.